ไม่ได้ไม่ได้หรอกพี่ธี
ทำไม อ่ะน้องอยากนอนด้วย ให้น้องนอนด้วยได้ไหม
ไม่ได้เลย
น้องนอนด้วยไง หืมหืมไอวาทำอะไรคะ พี่หนูอยู่นู่นไปเลยไปเลย ไปเลยพี่เขาไป
ไม่ใช่อะไรสิ จูโจ้ เอ้ย
อันนี้มา พี่พีกันดีกว่า พี่พีเลย พี่พียังไม่ตื่นเลย8 โมงกว่าแล้วเดี๋ยว พี่พีนะ พี่พี พี่พีตื่น โอ้ ตื่นแล้วเนี่ยลูก เอานมไหมอันเน้นไหมเดี๋ยวพ่อหยิบให้ เอาไหม เอาไหมตื่นได้แล้วลูกเช้ามากแล้วหนูนอนเป็น10 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เวลาให้นอนไม่นอน เวลาให้ตื่นไม่ตื่น ไง ตื่นยัง อ่ะดูน้องแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อไปหยิบนมมาให้ อย่าเขย่าลูกเดี๋ยวมันหก กระชอก นอนเลยไหมกินนมเลยไหม จับมือน้อง ใครมา เฮ้ยใครมา <laughs> โอ้เปิดตัวด้วยความสดใส พี่ฟ้าดันเตียงเข้ามาหน่อย เออมาเข้ามาในเตียงนี้เลย ไป
ไปหา
อ่ะ คนนี้ จะหาพี่เขา ทีนี้มาเรียก อัญญาไหนเรียกไอบาว่าคนสวยด้วยสิ
น้องคิดว่าเราก็ น้องคิดว่าเราเขาเห็นในน้องปีเราเขาดีใจ
อยากกินอย่างเงี้ยเหรอลูก
เขาอยากกินเนี่ย ระวังระวัง งู
ให้น้องยืมหน่อย
เราจะเข้าไปเนี่ย
ไม่หรอกเดี๋ยวเอาเข้าปากเสร็จแล้วก็ค่อยเช็ด
น้ำเราน้อยเลย
หืม
ไม่ไหวเลย เย้
พักทีกับละครไป นอนกินนม อ่ะ
ไปหาน้อง โอ้โอ้น้องไม่อยากไป
ไม่ไปไหนแล้วเจอพี่ฟ้า เอา ไอใส่หน้าพี่ฟ้า อัญญาดูพ่อนะ ผมผ้าให้ลูกอ่ะนอนกินนม เร็ว
ไอ
แปะมือไป แปะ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 มือไป คือใจ แปะมือไปแปะ ต่อมือแปะแปะ แปะแปะไม่เอาเนี่ยเราก็จะกะมืออย่างเดียวนะ ไม่น้อง น้อง
กลับสู่ ความปกติ
แปะมือกันแปะมือกัน แปะมือ แปะมือกันแปะมือ แปะมือ เขาบอกว่าแปะมือซ้าย โอ้ ไปพี่น้อง ไปไปไป น้องถืออะไรครับ น้องถืออะไรครับ ไปเลยครับ
เอ้ยเอ้ย เอ้า จะมาป้อนพี่เหรอลูก
ไม่ได้น้องเขามาแย่งน้องพี
โอเคเอามานี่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 มาพอแล้วพอแล้วอ่ะน้องพีหยิบไว้ เขากินนมยังไงพี่ฟ้าสองคน
กินเหลือครึ่ง
อ่ะเอามาให้เขากินไป หยิบมา โอ้มาเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินมาแล้วมาแล้วอ่ะ
ไหน
เอ้ย
โอเค เรื่องจบนะปึ๊บ
ไม่อยากเจ็บเลย
อ่ะน้องพีกิน
อะไรอีกอ่ะ เฮ้ย
กินสิโอ้โห
เอา
Đúng นั่นแหละของเราก็มี
ช่วยน้องจับ
ไม่กินแล้วเหรอน้อง
กินแล้วหนูไปจับมาเขาออกมาเนี่ย อ่ะน้องพีกินด้วยพี่พีกินด้วยครับพี่พีนอนสิ พี่พีนอนแล้ว
กลัวน้องมาแย่งอีก
น้องแย่งอะไรน้องก็มีของน้องแล้วไง
นี่ไงน้องเขาถอดอีก
นี่ไง เนี่ยไอ้วากินแล้ว
อืม อืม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 
ไม่เอาไม่แกล้งน้องแบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะ พี่พีนอนพี่พีนอนกินครับ
อ
พี่พี
ืม
พี่พีครับพี่พีนอนกินครับ พี่พีนอนกินครับพี่พี นอน อืม กินหมดยังอ่ะของตัวเองอ่ะเราอ่ะ
Chú là chú đâu?
อืม
จุบไปยัง
กินไปแล้ว
จริงเหรอนั่นนั่นนั่นพี่ฟ้าถ่ายหน่อย
อีกทีดิ
จุบไปยัง
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลย ใช่ไหมไปอีกทีที ไอวาไปซะแล้ว
อยากไปด้วย
โอเคไม่กินพักก่อนนะพักก่อนนะลูก
ไหน ช่วยไอวาดิไอวาเอ๊ะน้องพี่
โอเค
พี่ช่วยไอวาดิ
จุบไหน
นะ ช่วยไอวาดิ
เขาไม่จุบแล้วล่ะมา อะไรนะลูก พี่ธีร์พูดว่าอะไรนะ บอกกับน้องว่าอะไรนะ ให้น้องเล่น
พี่บอกว่าให้นอนเล่น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นของพ่อพ่อ
อ๋อ แล้วพ่อให้น้องยิ้มเล่นได้ไหม
ได้ เขาต้องไว้บทฉี
โอเค เดี๋ยวพ่อเปิดให้เดี๋ยวรอ
แต่ว่าเรียกเปิดแต่ว่าเรียกให้พ่อพ่อบอกเอง
ให้เปิดเลยเหรอ
ที่หยิบแบบ
จุ๊บน้องที่หนึ่งเดี๋ยวพ่อเปิดให้ จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
ประเทศ